การจำลองปอด อุปกรณ์ หนึ่ง ลูกโป่ง สอง ดินน้ำมัน สาม กรรไกร สี่ หลอด ห้า ขวด หก เทปใส เจ็ด คัตเตอร์ ขั้นตอนในการทำ นำขวดเปล่ามาตัดออกแล้วใช้เป็นส่วนด้านบนนะคะ จากนั้นนำฝาขวดมาเจาะรูให้ได้พอขนาดที่หลอดใส่ได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนำหลอดมาตัดให้ได้ประมาณ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วนำเทปใสมาพัน ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำลูกโป่งมาใส่ที่ปลายหลอดทั้งสองข้างให้ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำฝาขวดมาใส่แบบนี้ มาใส่แล้วใส่หลอดลงไปแล้วก็เป็นแบบนี้ รูปออกมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำดินน้ำมันมาอุดรูข้างบนค่ะ จากนั้นนำลูกโป่งมาตัดให้ได้หนึ่งในสามนะคะ แล้วนำไปติดบริเวณที่ก้นขวดค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผลการทดลองนะคะ เมื่อใช้นิ้วดันเข้าไปที่ใต้แผ่นยางลูกโป่งจะแฟบค่ะ เมื่อใช้นิ้วดึงแผ่นยางออก ลูกโป่งจะพองตัวขึ้นค่ะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอากาศในขวดทำให้เกิดแรงดันภายในขวดค่ะ ขอบคุณค่ะ